ตัวทำอะไรคะ
ตอนนี้ ตัวข้ามสะพานมา
อ่าข้ามดู ข้ามได้ไหมเนาะ มันเก่งเอา
ถ้ามันตกไปเราผิดชอบนะ
ก็เดินดีๆดีตั้งใจตั้งสมาธิดีๆอ่าเดิน <laughs> หันหน้ามา หันหน้ามา หนึ่งสองสาม อ้าวเอา ได้ไหม ได้ไหม หันหน้ามา ได้เหรอ
ใช่
อ่าข้ามใหม่ข้ามมาใหม่
ทำไมน้ำมันดิ้นอ่ะน้ำมันดิ้นด้วย
ข้ามมาใหม่สิ
เดี๋ยว
ทำไมน้ำมันดิ้นเหรอ
น้ำมันชันชันชันเลยอ่ะ
ไฟช็อต
ไม่ใช่ มันสั่น
เอาทำไมน้ำมันสั่นล่ะ
ไม่รู้
เพื่อนๆน้ำมันดิ้น น้ำมันสั่นใช่ไหม
ไอ
เพื่อนๆเคยเห็นไหมอ่ะ
ก่อน
อ่ะ ข้ามมาใหม่เร็วๆ
เก็บโทรศัพท์
ข้ามได้ไหมเนาะ
ได้มันก็ได้ขนาดมาอยู่ได้เลย
วันนี้หยุดกี่วันนะเตง
หนึ่งเดือน
ดีใจไหม ก็ต้องมาหาเงินใช่ไหม เออ โอ๊ย โอ๊ย แหม ปลอดภัย อ่ะอีกรอบได้ไหมเนาะ อย่านั่งนะ เดี๋ยวมันเลอะกางเกงเตงหุยแมงอะไรกัด
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแมงจะกัด แมงอะไรก็ไม่รู้ น้ำทำไมมันดิ้นน่ะ
ไม่รู้ หนูอยู่กลางสะพาน
ไหนหันหน้ามาดิ ทำดีๆพี่เดี๋ยวมันนั้น เดี๋ยวดูพ่อค้าต่อราคาก่อนนะคะ พี่มาดู ทำอะไรอ่ะ
เต้น หักเพลง
มันไหม
ไว้
นะ สนุกไหม
หนุกสิ
ไอ้เสื้อไปโดนแม่บอกว่าอย่าเข้าไปในป่าถอดเลย
ไม่ มันเป็นตอนที่ว่าเรา
ก็ ดึงออกสิลูกเดี๋ยวมันคัน ดึงออกก่อนเร็วๆ
น้าเปลี่ยนเสื้อเป็นสีเหลืองเหรอ
อืมดึงออกก่อนเร็วๆไม่ใช่ดิแมงอะไรก็ไม่รู้น่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นดอกอะไร
ดอกอะไร ดอกหญ้า
ดอกที่ เออ
ดอกหญ้าในป่าปูน
ปากกระเลง
ดูดิ อยากไปทับเบิกก็อยากไป
เดี๋ยวก็ได้ไปหนูจะอ้อนป๊าป๊า
แต่กลัวโควิดนี่ละสิ
หนูจะอ้อนป๊าป๊าให้พาไป
กระหล่ำราคาเท่าไหร่วันเนี้ย
ห้าบาท
นี่ จะบ้าเหรอ
อะไร
สามสิบ
สามบาท
สามบาทต่อกิโล
ต่ำ
จะบ้า